สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ครับ ชื่อคุณป้าชื่ออะไรครับ
นางมาลีสุวรรณบุรีค่ะ
อ๋อคุณมาลีครับ คุณพี่มาลีเป็นคนดั้งเดิมอยู่ที่
บ้านเดิมอยู่นครค่ะ
อ๋อบ้านเดิมอยู่นครแล้วก็
มามาอยู่ที่นี่ก็สี่สิบแปดปีแล้วค่ะ ดอนสักค่ะ
อ๋อสี่แปดปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อพี่ก็มาอยู่ที่นี่ได้สิบแปดปีแล้ว บ้านหลังนี้สร้างครั้งที่ไหนหลังที่ไหน
นี่ที่สามแล้วหลังโอ้ค่ะ
หลังที่สามโอ้ สร้างเยอะจังเลยครับ แล้วก็หลังที่สามนี้แตกต่างจากหลังอื่นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของความสะอาด
ก็ดูดีคุณทำความสะอาดก็เรียบร้อย
ครับ
ทำดูดีมากค่ะ ป้านึกว่าถ้ามีอีกสักหลังก็ถ้าเออโทรตามให้มาอีกนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อครับโอเคครับ อ่าอ่าขวักอะไรบ้างครับโอ้แรงแรงพุ่งนี่อ๋อแรงมันเราไหม
โอสุราษฎร์เมืองคนดีห้อยเย้ยไข่แดงแห้งตำมาค่ะ
อ่าเยี่ยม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 
จ้า
โอ้แรงแรงนะ
เรื่องของ
ไม่รู้
เออขอให้เอ่อเอ่อพนักงานทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ อยู่เย็นเป็นสุข ให้โชคดีไปดีมาดีลูกนะ วันหลังถ้ามีอีกครั้งก็เมก็ก็โทรหานะคะจ้าไปโชคดีนะคะ ค่ะ
โอเค
ความสะอาดทำให้คุณรู้สึกพิเศษ NAKHON CLEANNING WELL